น้องเขากะมาหอดคันที่2นะครับผมห่างกันประมาณ5 ชั่วโมงกว่านะครับมาหอดประมาณจัก นะครับเที่ยงคืนนะครับมาจากปากท่อนะครับแล่นรถจากไผ่สลีมานะครับ เสร็จจากนี้ก็สิไป คลองหาดสระแก้วกะแล่นผ่านกรุงเทพประมาณ5 ชั่วโมงกว่าคือกันนะครับ ติดคันนี้เสร็จกลับไปต่อเลยนะครับ เป็นฟอร์ดนะครับผมตัวนี้ก็บอก นะครับ <coughs> นี่นะครับ ตัวนี้ต้องยกขึ้นไว้ได้ต่อยกแล้วก็ผูกไว้ นะครับ เป็นฟอร์ด 6,600นะครับ หลายคันพระเจ้าเห็นทางนี้หลายคันอยู่นะครับ ทางปากท่อทางจอมบึงนะครับพี่น้อง คันที่2แล้วนะครับ เห็ดมันหลายอยู่ไว้30กว่าไร่ปะ60 ไร่ โอ้ครับหลายเติบหลายเติบนะครับ ราคาดีประมาณ แถวนี้
ล็อกไอ้ คานไว้ไงครับ
นะครับผม
มัดไว้ ใช้ยาวไหม เอาไว้หรือว่าจะถอดออก
บอยบ่ต้องถอดดอก
คานมันนะ
มัดเอาไว้ก็ได้ดอก
เอาพอมันคล้องได้เนี่ยครับ
พี่น้องนะจึงคอยเบิ้งนะครับ
ใช้เลยใช่ไหม ครับใช้เลยครับ
ครับ เรียบร้อยเขียนที่อยู่เบอร์โทรด้วย นะครับแจกเสือ2 ตัวนะครับ อันนี้ที่จับฉลากนะครับผม สิ้นปีพี่น้องนะครับ ไอ ปีที่แล้วก็แจกไป4 เส้นนะครับผมเส้นละสลึงนะครับ ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรน้ำเด้อ ครับชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทร นะครับแจกเสือ2 ตัวพี่น้องนะครับ นี่คือเสือนะครับเรื่องเขาแจกนะครับ หาลังเทียลืมกับพี่น้องกระทักกระท่วงเอานะครับเด้อ เพื่อลังเทียกับลืมนะครับ มันเพิ่นนะครับ ก่อนหยอกจังซี่แหละครับผมลืมให้แจกเสือนะครับ นะครับก็เรียบร้อยนะครับ พาอีกนะครับ20 ผืนนั่นไว้ ผ้า20 ผืนเนาะ ครับมานับเอาเด้อ ผ้าผืน250 บาทพี่น้องนะครับ พี่น้องเบิ่ง2 ชั้นผ้าหนานะครับ คาดเชือกสเตย์ตัวนี้นะครับให้เชือกแบนให้นะครับ การย้ายเตือบพี่น้องนะครับ เอามาพี่ไอเอามาผมจะใส่ซอเอาปากกามานะครับ อยู่นะครับอันนั้นนับนี่เด้อกามันบ่ครบ นะครับอยู่ที่นะครับผม ตำบลทุ่งหลวงนะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับผมตัวนี้ ก็นับเบิ้งดีๆนะครับ เดี๋ยวลองนะครับผม มันเราเห็น60ไร่นะครับ กะมาเรื่อยครับพี่น้องทางราชบุรีก็ได้ปากท่อสวนผึ้งนะครับ ที่ว่าหมองใดมีมันนะครับพี่น้องทางอู่ไพฑูรย์เพิ่นก็มานะครับ มาเรื่อยนะครับมาฮอดเพชรบุรีพุ่นล่ะ บ่ต้องแก้เบิดก็ได้เอาออกข้างก็ได้จ้ะ มันออกข้างได้ นั่นล่ะนับเลยนับใส่ตัวนั้นก็ได้ มันจะได้มัดไว้ นั่นแหละนับไว้เลย ครับ3นะครับ ต้องเช็คก่อนพี่น้องเด้อเพื่อหางเตียมันขาดนะครับไอ้เกินบ่เป็นหยังดอกครับยันแต่มันขาดของ FC เฮาล่ะครับ หางเตียมันขาดนะครับเวลาเขาเจ้าก็มัด ให้ผมบ่ครบก็มีนะครับผมซุ้มเงียบนะครับเขาต้องเช็คก่อนรับของนะครับผม แล้วกับพวกเสือพวกหยังกระทัก นะครับกระท่วงนะครับเด้อหางเสียพวกผมก็เทสพวกผมก็ลืมแจกกับไปอาลาดก็มีนะครับ คันละ2ตัวพี่น้อง จะสิยกให้เบิ่งนะครับ นี่มายกให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำนะครับผม อยู่ปากท่อเด้อพี่น้องมันนี่นะครับ ราชบุรีนะครับปากท่อพี่น้อง นะครับแล่นรถไกลเติบพี่น้องเด้อจากไผ่สาลีมานะครับ ครับอ้ายเราสั่งไว้ประมาณ2 ถึง 3 เดือนแล้วเด้นะครับก็สิได้มานะครับ เพราะว่ามันไกลผมกะนะครับเพราะว่างานใกล้บ้านมันก็หลายนะครับแต่ว่าผมกะนะครับมา FC ผมมือเก่าแหละครับ ครับเพราะว่าเพิ่นอ้ายแล้วกะนะครับย่านบ่ได้นะครับ ผมก็ต้องเพราะว่าผมก็มาเรื่อยนะครับราชบุรี ปากท่อสวนผึ้งนะครับแล้วก็อื่นๆอีกนะครับผมที่จำบ่ได้นะครับ ครับฟอร์ดนะครับผม6,600นะครับตัวนี้ กระบอกไม้พี่น้องตัวนี้ นะครับ สวยๆนะครับผม ไกลปานใดกับมานะครับขากลับที่แลนพากรุงเทพนะครับ ไปอำเภอคลองหาดนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงกว่านะครับผมไกลเติบนะครับผม อ้าวพอทุกวันละ นะครับ ปิดจ็อบนะครับผม สำหรับผู้ใดสนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้เบอร์นี้นะครับโอ้ยสิลองดิลองเบิ้ง ครับ นะครับตัวนี้ สตาร์ทไหม ก็ผ่าไหม ปากท่อก็น่าจะเกิน5 คันแล้วนะครับ ที่ผมมาติดนะครับปากท่อนะครับ น่าจะเกิน5 คันแล้ว ต้องใส่น้ำหนักจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับ ตัวนี้เพราะว่าทางจากตอนนี้สปริงมันก็ยังแข็งอยู่นะครับ นะครับสปริงมันยังแข็งแล้วก็น้ำหนักมันก็ประมาณจัก นะครับ น่าจะประมาณ10โลนะครับ10กว่าโลนะครับ นะครับลองอีกเสียลองอีกรอบนึง นะครับแต่ว่าน้ำหนักอะนะครับ หลายกว่านี้จักหน่อยก็ได้แล้วนะครับผมถ้าบ่นั่นก็สนิทเอานะครับ ครับ โอเคนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับคลิปอ้อยนะครับ แนวยกหมอกยกมันกระบอกเดียว2กระบอกนะครับ เนี่ยครับเบอร์นี้เลยนะครับเด้อเนี่ย สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้อายแล้วประมาณ2-3 เดือนนะครับจองนะครับผมกว่าจะได้ขึ้นมา พอสายไกลนะครับผมก็เอาขึ้นมารวดเดียว3เครื่องเลยนะครับ เทขั้นเดียวนะครับคลองหาดนะครับสระแก้วแล้วก็สิได้แล่นวนขึ้นโนนดินแดงเลยนะครับ พี่น้องเนาะจะไม่พอกันนะครับ เอา เรียบร้อยครับ